วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง มลพิษทางเสียง หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และได้ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว เรามาทำการตรวจสอบกันว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียงหรือไม่ หากคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียง ให้ใส่เครื่องหมายดาว1ดวงในคำตอบนั้น หากคำตอบใดไม่ถูกต้องหรือไม่ใกล้เคียง นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความให้ถูกต้องได้ และให้หน้ายิ้มในคำตอบที่แก้ไขแล้ว เรามาเริ่มตรวจคำตอบกันเลยค่ะ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 3 หน้า 135 ข้อ 1 ดูภาพแล้วขีดถูกลงในวงกลมข้อที่ไม่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียง ภาพที่ 1 เป็นภาพเจาะถนน ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียง ไม่ขีดถูก ภาพที่ 2 คนพายเรือ ไม่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียง ขีดถูก ภาพที่ 3 คนอ่านหนังสือ ไม่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียง ขีดถูก แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 3 หน้า 135 ข้อ 2 ดูภาพวิธีการป้องกันมลพิษทางเสียงแล้วบันทึกข้อมูล ข้อที่ 1 จากภาพเป็นการป้องกันมลพิษทางเสียงที่เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด แนวคำตอบ เหมาะสม เพราะเป็นการใช้อุปกรณ์ครอบหูเพื่อป้องกันเสียงดัง ข้อ 2 จากภาพเป็นการป้องกันมลพิษทางเสียงที่เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด แนวคำตอบ เหมาะสม เพราะเมื่อได้ยินเสียงดังกระทันหัน เราควรใช้มืออุดหู หรือหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นทันที ข้อ 3 ทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นแนวทางการป้องกันหรือหลีกเลี่ยงมลพิษทางเสียง ข้อ 1 หน่อยฝึกยิงปืนโดยมีอุปกรณ์ครอบหู ใส่เครื่องหมายถูก ข้อ 2 เหมียวชอบเปิดวิทยุเสียงดังเป็นประจำ ไม่ใส่เครื่องหมายถูก ข้อ 3 แก้ว เอามืออุดหูทันทีเมื่อได้ยินเสียงประทัด ใส่เครื่องหมายถูก ข้อ 4 ป้อง ฟังเพลงดังๆด้วยหูฟังทั้งวัน เพื่อไม่ให้รบกวนสมาชิกในบ้าน ไม่ใส่เครื่องหมายถูก ข้อ 5 ตั้มปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้รั้วบ้านฝั่งที่อยู่ถนนใหญ่ เพื่อใช้เป็นแนวกั้นเสียง ใส่เครื่องหมายถูก หลังจากที่นักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเรียนในชั้นสูงต่อไป ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ